วิธีเปิดบัญชีออนไลน์ของธนาคารกสิกรไทยนะคะ สามารถเปิดได้ตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีขึ้นไปนะคะ เด็กเปิดได้นะคะ เราก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน K Plus มานะคะ พอดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยเราก็กดเปิดเลยนะคะ พอเข้ามาในแอปนะคะ ก็ให้กดอนุญาตทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นให้เราใส่เบอร์มือถือนะคะ แล้วก็ระบบก็จะส่งเลข โอ ที พี เพื่อยืนยันการเข้าระบบให้นะคะ พอระบบส่งเลข โอ ที พี มาแล้วเราก็กรอกเลข โอ ที พี ลงไปเพื่อยืนยันนะคะ
เมื่อกรอกรหัสยืนยันไปแล้วนะคะ เราก็เปิดขณะใช้แอปเลยนะคะ แล้วก็อนุญาตทั้งหมดเลยนะคะ
จากนั้นก็จะเข้าสู่โหมดสมัครเปิดบัญชีนะคะ เราก็กดต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ กดสมัคร K Plus เลยนะคะ จากนั้นเขาก็จะให้ใส่เลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิด ข้อมูลส่วนตัวของเราลงพอมาถึงหน้านี้นะคะ
ไปนะคะ
เราให้กดเปิดเป็น e-saving เป็นบัญชีออนไลน์นะคะ แล้วก็กดเปิดบัญชีเลยนะคะ เปิดบัญชีอย่างเดียว เพราะว่ามันไม่มีสมุดเนาะ เราสามารถไปขอสมุดได้ภายหลังที่ธนาคารนะคะ พอมาถึงขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการสมัครเนาะ เขาก็จะให้ใส่บัตรประชาชน ข้อมูลผู้สมัครนะคะ ชื่อนามสกุล ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เลขบัตรประชาชน ข้างหน้าข้างหลัง วันหมดอายุ วันออกบัตรนะคะ เราก็กรอกไปให้หมดเลยนะคะ พอถึงหน้านี้ให้เราติ๊กทั้งสองข้อเลยนะคะ ว่าเราไม่ใช่คนที่อยู่ในต่างประเทศเนาะ แล้วก็ติ๊กไปเลยนะคะ พอกรอกข้อมูลการสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาสู่หน้านี้นะคะ เป็นการยืนยันตัวตนนะคะ วิธีการยืนยันตัวตนมีสองวิธีเนาะ ยืนยันตัวตนผ่านบัตรประชาชน บัตรประชาชนก็จะมียืนยันผ่านตู้ ตู้ที่สามารถยืนยันตัวตนได้ตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ แล้วก็ผ่านเซเว่นนะคะ วิธีที่สองก็คือยืนยันผ่าน เอ็น ดี ไอ ดี อันนี้เรายังไม่ใช้นะคะ เราจะใช้วิธีการยืนยันตัวตนผ่านบัตรประชาชนนะคะ เมื่อเราทำการสมัครเสร็จแล้วนะคะ ระบบก็จะขึ้นข้อมูลส่วนตัวทั้งหมดให้เรามานะคะ แล้วก็กดดำเนินการต่อนะคะ จากนั้นระบบก็จะแจ้งเตือนว่าให้เราไปยืนยันตัวตนนะคะ เราก็ไปยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ โดยใช้บัตรประชาชนนะคะ ต้องเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ที่มีสัญลักษณ์แบบนี้เช็คอินนะคะ เราก็ใส่บัตรประชาชนเข้าไปในตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ จากนั้นเราก็กดยืนยันตัวตนนะคะ ไปแล้วก็ไปกดตรงที่ฉันได้รับแจ้งให้ยืนยันตัวตนแล้วก็กดไปนะคะ ให้ดึงบัตรประชาชนออกแล้วก็กดยืนยันนะคะ รอระบบตรวจสอบสักครู่นะคะ ระบบก็จะแจ้งว่าคุณได้รับการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดจบรายการนะคะ จากนั้นเราก็ไปยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันเป็นสแกนใบหน้านะคะ พอเรายืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาที่แอปพลิเคชันในมือถือของเรานะ ระบบก็จะให้เราสแกนใบหน้านะคะ พอเราสแกนใบหน้าเสร็จแล้วนะคะ ระบบก็จะให้เราตั้งรหัสผ่านเลขหกตัวนะคะ
พอตั้งรหัสผ่านเสร็จแล้วนะคะ เราก็เข้าใช้งานแอป K-Pass ได้แล้วนะคะ สามารถโอนจ่ายถอนได้หมดเลยนะคะ เหมือน เอ ที เอ็ม นะคะ เราสามารถเอาแอปนี้ไปถอนเงินสดได้ในผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ แล้วก็วิธีการเติมเงินเข้าไปเราไปดูว่าบัญชีเราเป็นเลขอะไรนะคะ เราไปดูนะคะ การดูเลขบัญชีว่าเราเลขบัญชีอะไร เราไปที่หน้าแอปนะคะ แล้วก็ไปที่ตั้งค่านะ จากนั้นเราก็ไปที่การตั้งค่านะคะ ไปที่วิธีการและการใช้บัตรตรงนี้นะ แล้วก็ไปที่กดที่บัญชี เพราะมันจะซ่อนไว้อยู่เนาะ แล้วก็ไปที่สมุดบัญชีนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็สามารถมีบัญชีออนไลน์ได้แล้วนะคะ เราไม่ต้องไปเปิดที่ธนาคารเนาะ